สวัสดีครับผมตั้มทำไมเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับหัวข้อ Pure Ficion AFK นะครับผมเลยก็คือปล่อยตัวของ AFK Pure Ficion นะครับผมในโหมด Pure Ficion ในรอบนี้นะค่อนข้างที่จะอวยตัวดอทนะครับผมซึ่งตัวที่ผมจะใช้เนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะแพงเลย ID ใครเนี่ยเป็น ID ระดับกลางหรือว่า ID ที่ว่าไม่ได้เล่นถึงระดับหนึ่งอะครับและไม่ได้มีตัวอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับอาจจะเล่นยากหน่อยนะครับผมแต่อันเนี้ยผมจะมาแชร์ trick สำหรับคนที่แบบก็คงไม่รู้อะช่วยไม่ได้อะก็จะเป็นห้องแรกจะใช้ตัวไฟไฟนะครับห้อง2เนี่ยก็จะใช้ตัวของ buff ดอทตัวของ buff ที่2นะครับเนี่ยว่าจะเมาไม้ตัวของ Pure Ficion รอบนี้ผมชอบชื่อมากเลยนะใส่สีตีไข่วะโคตรเท่แล้วเราก็กดเข้าสู่ในเรื่องครับอย่างที่บอกนะครับหัวข้อของห้องนี้นะครับเอ้ยหัวข้อของคลิปนี้นะครับก็คือ AFK นะครับผมก็คือผมจะปล่อยตรง AFK ไปเลยนะครับโดยให้ตัวละครทำการ run เองนะครับผมโดยที่ผมไม่แตะต้องอะไรเลยแล้วทำคะแนน 60,000 นะครับผมที่ผมทำได้รอบที่แล้วนะครับที่ปล่อย AFK แล้วก็คือ 67,000 นะครับเนี่ยก็จะชิวๆนะครับผมอันนี้ก็จะไม่ใช่ trick แนะนำอะไรเท่าไหร่หรอกนะครับผมมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆว่าเอาให้ดูดีกว่าว่าผมผ่านอะไรยังไงนะครับผมไม่ได้บอกว่าเอ้ยนี่นะโรสตาร์อะไรพวกเนี้ยคือตัวผมปั้นมาให้เล่นระดับผมก็เอามาให้เล่นให้ดูนะครับผมว่าผมผ่านยังไงนะครับผม ก็จะใช้เป็นตัวของไฟไฟรวมเหมยแล้วก็ตัวของ MC จิตภาพนะครับผมแล้วก็จะเป็นตรงลิงชานะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครคิดว่าฮิวและยิวไวนะครับผมเปลี่ยนเป็นตัวของเกลาเกอร์ก็ได้นะครับผมแต่ทีมที่ผมใช้ก็จะเป็นตัวของทีมนี้เลยซึ่งค่อนข้างแพงมากนะครับผมแล้วผมรอฟุกุเข้านะครับผมแล้วก็ผมก็จะใส่ฟุกุแทนตัวของ MC จิตภาพนะครับ ได้เอาน้อง MC ไปใส่ทีมอื่นบ้างอะไรอย่างนี้นะครับเพราะตัวน้องใช้ค่อนข้างดีเนาะแบบใส่ทีมแรปป้าอะไรเงี้ยแต่แบบ <laughs> ไม่ได้เปิดแล้วตัวจะเล่นยังไงก็อย่างที่ทุกคนเห็นครับผมก็จะไปตัวของทีมนี้รัน AFK ยาวๆไปเลย โดยที่ผมไม่ได้ทำอะไรมากนะครับก็จะพูดไป นี่เรามาห้องสุดท้ายแล้วอันนี้ดูยังไงก็น่าจะทันครับ 30,000 นะตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 24,000 เรามี2 cycle แล้วเราสามารถตีแบบ ทะลุเกาะตัวของ ผมจะพูดผิดไปไซเลขแล้ว <laughs> อะไรบอลย่าได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็จัดการมอนข้างๆไปด้วยทีเดียวกันที่ทุกคนเห็นนะครับแล้วผมพูดน้ำหน่อยไฟดับพูดไม่หยุดเลยเปิดเลยครับเปิดเลยหาเรื่องขอ ขอโดนขออภัยนะครับ เนี่ยมันยังเหลืออีก cycle หนึ่งเว้ยคุณซึ่งมันแบบ easy อยู่แล้วตีมาเลยตีมาเลยใส่ดับมาเลยมีล้างสถานะมีกระต่ายล้างนะครับเดี๋ยวตอนท้ายคลิปเดี๋ยวผมให้ดูของด้วยนะครับผมว่าผมใส่อะไรไปบ้างนะครับดี ติดกับ easy 26,000แล้วนะครับผมยังเหลืออีกประมาณ 2-3 turn นะไฟไฟก็จะหมด turn ในอีกประมาณแบบล่างเลยอ่ะเฮ้ยแต่ไฟไฟผมทำของมาระดับหนึ่งเลยเฮ้ยแต่ไม่เป็นหรอกพี่บอกในหัวข้อคลิปไปเลยนะ AFK Forgotten Hole เฮ้ยทำไมจู่ๆจอมดับวะไปทำอะไรวะเนี่ยยี่จอมดับนะครับ30,000แล้วจะ30,000ไหม30,000ไหม8โร3โรย MC กด E MCE ไปเลย MCE ไปเลย30,000เป๊ะนะเข้ากล่องมาได้ประมาณ30,000 รอบนี้ไม่ได้เป๊ะกับคุณข้างล่างผมก็จะเป็นตัวละครที่ผมรักที่สุดในเกมนี้อีกหนึ่งคนนะครับผมก็คือเจคับก้านะครับแล้วก็ แบ็กสวอนนะครับผมภรรยาคนที่ประมาณรักแรกพบคนที่ประมาณนับไม่ถ้วนแล้วก็โยมิรักครั้งแรกครั้งแรกที่นับไม่ถ้วนเหมือนกันไปครับอีเนี่ยผมก็จะปล่อยตัวของรันยาวไปเลยเหมือนกันนะครับอันนี้ตัวของโยมิผมไม่มี LC นะครับก็จะปล่อยยาวเหมือนกันดูกันนะครับว่าผ่านไม่ผ่านแต่ถ้าเกิดว่าให้พูดถึงตัวของไอ้นี่โดยรวมอ่ะก็คือผมผ่านไปแล้วถ้าเกิดว่าใครไม่มีตัวของทีมหรืออะไรพวกนี้ตัวสามารถลอกตัวของทีมผมไปเล่นหน่อยเล่นได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านชัวร์หรือว่าของไม่ถึงอ่ะเราสามารถคุมได้คุณไม่ต้องถือที่ทีว่าแบบเอ้ยต้อง AFK นะตัวเราเก่งอะไรเงี้ยเกมนี้มันเล่นไปให้ผ่านนะครับผมน้องมันยากนะครับอันนี้ใครไม่มีตัวของหัวหัวเอาเวนทูรินเข้ามาแทนก็ได้นะครับแต่หัวหัวจะดีกว่าตรงที่ว่าสามารถรี ulti ให้ได้นะครับผม ประมาณนี้แล้วถ้าเกิดว่าใครมีตัวของฟู่ฉวนสามารถใส่ได้ไหม สาวชมพูตัวเล็กของพวกเรานะครับผมถ้าเกิดว่าใส่ light cone เป็นตัวของอันนั้นนะที่มีตัวของ DoT เผาไหม้ครับผมใส่ได้เหมือนกันนะครับผมมันก็จะช่วยเรื่อง DoT เนาะ หลังจากครับก้าผมมึนมานานมา ในที่สุดเธอก็กลับมาแล้ว ได้ดื่มอุ้ยอุ้ย ได้ดื่มน้ำก็ชื่นใจ ผมเปิดไมค์อยู่หรือเปล่าวะแม่มเอ๋ยรอบแรกผมกดอัดไมค์ไว้นะครับผมรอบสองผมไม่ได้อัดนะครับเพราะฉะนั้นก็คือนี่จะเป็นการบรรยายสดนะครับ โดยสรุปตาม run play ไปในเกมเลยก็คือว่าผมจะปล่อยตัวละครเนี่ยปล่อย AFK ไปเลยนะครับผมให้จัดการตัวของบอสนะครับผมโดยตัวละครเราเนี่ยหลักๆเนี่ยก็จะลิงตัวของบอสตัวกลางเนาะครับแล้วมันก็จะเป็นตัวของ splash เนี่ยไปโดนมอนข้างๆนะครับผมซึ่งมันเป็น DoT นะครับแต่บีด DoT เนี่ยไอตัวของ damage DoT มันโดนมอนทุกตัวอยู่แล้วนะครับเถิมถ้าเกิดว่ามอนตัวนั้นโดน skill นะครับผมซึ่ง ulti ตัวของทุกตัวละครที่เป็น DoT เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น AE ทั้งหมดนะครับผมพอมัน splash ไปโดนมอนหลายตัวอย่างเงี้ยอ่ะมันก็จะได้แต้มตัวของมอนมาเรื่อยๆนะครับผมอย่างเช่นที่คาบก้าผมตีไปนะครับผมเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยวนไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วบวกจาก buff ตัวของProvision ในรอบนี้นะครับมันก็จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยทำ damage ได้สูงมากยิ่งขึ้นนะครับหลักๆง่ายๆก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับผมคะแนนผมตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 57,000 อันนี้มันชัวร์ๆอยู่แล้วว่าไม่ผ่านนะครับผมแล้วจะกด AFK ใหม่ก็ได้หรือเราจะกดรีห้องนี้เลยก็ได้นะครับผมเพราะว่ายังไงอ่ะมาเสร็จที่ห้องนี้มันก็ผ่านอยู่แล้วนะครับ ต่อไปมาถึงหัวข้อของตัวละครที่ผมใช้นะครับผมจะพูดถึงอันที่แพงๆนะก็หลักๆผมจะใช้เป็นตัวของประจำตัวของไฟไฟนะครับ trait ผมก็ทำอะไรครบหมดนะครับผม หลักๆลูกแก้วผมก็จะประมาณนี้นะครับผมจะกดเร็วนิดนึงนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้ตัวของคลิปเนี่ยมาเสียเวลานานนะครับ ก็ประมาณนี้ใส่ F ทำลายล้างนะครับหลักๆก็คือเร็ว155แล้วก็เอฟเฟกทำลายล้าง220นะครับส่วนตรงรวมเหมยเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใส่เป็นตัวของเซตเนี้ยเราจำได้แค่ว่าเราทำตัวของเอฟเฟกทำลายล้างไว้ประมาณ160ก็พอนะครับผมแล้วก็ทำตัวของความเร็ว145ขึ้นเพื่อที่จะเอา buff ตัวของ เอฟเฟกทำลายล้างเพิ่มขึ้นนะครับหรือทำตัวของ เอฟเฟกต์ทำลายล้างสูงๆเพื่อที่จะเอาตอนมอนเบรกนะทำ damage เพิ่มขึ้นก็ได้นะครับผมแต่ก็แค่นี้มันก็พอแล้วอะครับ ตัวของ MC เนี่ยผมสลับได้คูณกันใช้นะครับผมเพราะมันจะ buff ดีกว่านะครับผม แล้วตัวของ MC เนี่ยผมก็อัพ trait ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ relic ก็ใช้เป็นตรง basic เลยเหมือนกันนะครับประมาณนี้ ATK ความเร็วนะครับ จิตภาพใส่ ATK แทนก็ได้ครับแล้วก็ F ทำลายล้างนะครับ ตัวของหลิงเนี่ยผมยังไม่เสร็จนะ F ทำลายล้างผม158เองแล้วก็ตรงเร็วผม137นะครับจริงๆต้องทำ145นะครับใส่ตัวของ What is Real ด้วยนะครับ แล้วก็ใส่ของเร็วไฟไฟครับ ATK เอฟเฟกต์ทำลายล้างเร็ว ATK เร็บเร็บนะครับประมาณนี้นะครับผมไม่ได้มันจะแพงอยู่หลักๆ2อย่างนะครับผมก็คือตรง light cone ไฟไฟแล้วก็ตรง light cone หลิง <laughs> หลิงชาเลยรวมเหมยนะครับผมเรียกชาชากันจนชาลิ้นแล้วตรู เอาตัวของคาฟก้านะครับผมจะทำดึง DoT ผมใช้ประจำตัวอันนี้มันเปิดมานานแล้วนะครับแม่รักผมนะครับแม่เลยมาหมดเลยนะครับผมก็จะใช้เป็นตัวของเซตใหม่เลยนะครับเซตนี้มันจะแรงกว่าตัวของเซตเก่าประมาณ 10-20% นะครับผมก็เลยใช้เซตนี้นะครับส่วนลูกแก้วใช้อันเก่าครับเพราะอันใหม่ยังหา stat ดีไม่ได้ครับวงเล็บขี้เกียจหานะครับ ตัวของแบ็กสวอลเนี่ยต้องเร็วกว่าตัวของคาฟก้าอยู่แล้วนะครับเพื่อที่จะเอา DoT มาดึงเพื่อเอาตัวของให้ตัวคาฟก้าเนี่ยออก turn หลังนะครับผมเพื่อที่จะทำให้ตัวของคาฟก้าเนี่ยดึง DoT มาทำ damage สูงสุดนะครับเสื้อใส่อัตราสร้างสถานะ รองเท้าเร็วนะครับ damage ลมหรือ ATK นะครับผมแล้วก็ใส่ตัว ATK นะครับ ไอชอนก็ <laughs> ไอชอนผมไม่มีประจำตัวนะแต่ของผมเนี่ยค่อนข้างที่จะทำ stat มาเวอร์นิดนึง47กับ200นะครับอันนี้ไม่ใช่จะอวยตัวเองด้วยเลยเด็กก็นึกๆนะครับของก็จะประมาณนี้เลย มือยังหาใหม่เรื่อยๆอยู่นะครับเช่นเดียวกับเสื้อนะครับที่จะหาคี ลองอยู่เหมือนกัน ATK ครับ ATK ATK หมดเลยเอา damage ล้นๆนะครับโอ้โหก็จะประมาณนี้นะครับเร็วสุดๆนะครับผม เจ็บ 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 ปริมาณรักษานะครับหรือ HP ก็ได้แต่ปริมาณรักษาจะฮิวแรงกว่านะครับ HP แล้วก็ฟื้นฟูเอเดรอนไม่มีนะครับทุกตัวที่ผมหยิบมานี้ไม่มีเอเดรอนนะครับยกเว้น MC นะครับ MC F เอเดรอนฟรีจากตัวในการหรืออะไรพวกนี้ได้อยู่แล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าเกิดว่าใครมีตัวละครประมาณของผมเนี่ยสามารถลอกของผมเนี่ยเพื่อที่จะเอาไปเล่นได้นะครับของผมเนี่ยผมขอย้ำอีกครั้งนะครับผมว่าผมปล่อย AFK เลยผมไม่ได้กดคุมเลยแต่ถ้าเกิดว่าใครเล่นประมาณผมแล้วมีของไม่ถึงหรือไม่เหมือนเนี่ย สามารถตัวของคุมได้ครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับผมบางทีตัวของบอทเราเนี่ยปล่อย skill มั่วมันทำให้เราเนี่ยเสียแต้มในบางจุดที่เราไม่ควรที่จะเสียเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราคุมเองเนี่ยเราจะได้แต้มมากกว่า 61,000 ที่ผมทำไว้แน่นอนนะครับผมบางคนอาจจะเป็น 70,000 เลยก็ได้แต่ก็เอา 60,000 ก็ผ่านแล้วสำหรับแชร์ trick แค่นี้ผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับนี้ถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดประการใดหรืออยากจะแชร์ trick หรืออยากจะพูดคุยอะไรกันก็คอมเมนต์พูดคุยครับตอนนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ